อ่าก่อนจะไปชมกันนะครับผมผมก็ขอเท้าความไว้ก่อนละครับ ว่าทีมตรงข้างหน้าผมในห้องของผมเนี่ย เคยมาท้าผมแล้วครับ แต่ผมก็เคยฟุกยิงหัวเขาชนะไปขาดลอยแล้วนะครับผมทีนี้ขอมาขอแก้มือใหม่นะ โดยการ สามสาม ดูซิว่าเขาจะเล่นโกงหรือเขาจะเล่นเกรียนผมไหมแต่ผมรู้สึกว่ายังไงก็มาเกรียนแน่นอนโอเคจัดไปครับผมวันนี้มันมันมีแคนเด็กเดี๋ยวได้อัดคลิปด้วยเดี๋ยวมันมีแคนเด็กมาท้าผม ผมเคยงัดกับมันไปแล้วนะยิงหัว ผมมันไส้ละผมขออัดตัวเลยแล้วกันเพราะยิงยาวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นนะว่ามันจะหัวร้อนขนาดไหน
อ่า โดนหัวโดนหัว
โดนไอ้สัตว์มันดึงหัวว่ะอ๋อมันมัน
ใช่ใช่
มันมีตัวล่อตัวนึงแล้วมันก็ยิงข้างๆมันมาแล้วมันมาตรงกูแล้ว มันมาตรงกูตัวนึง
อือหือใช่ว่าจริงหัวคงเกิน เหี้ยผมนี่จริงหัวคมวะ เดี๋ยวอยากตัวนั่นเลย เนี่ยคนนี้ใคร
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอัดตัวครับ เองยังไม่รู้สินะว่าการอัดตัวเป็นยังไง เล่นอ้อมอ่ะ มาเล่นอ้อมมาเล่นอ้อมมาเล่นอ้อมมันมีอ้อมซ้ายตัวนึง
ไหนวะ
อัดตัวอัดตัวตัวอัดตัวแตกเลยนะ ล้มหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อยู่ตรงไหนวะ ก็มาดิครับอัดตัวมันอัดมันอัดตัวใส่ผมก่อนนะไม่เชื่อก็ดูได้ เออ ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ มีมีตรงไอวอลไอ้นี่ตัวหนึ่งนะทางขวากว่า ผมมันตี้อัดตัวครับ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว แตกหมดนะครับเพื่อนเพื่อนล้มอ่ะ เออเอาชุบได้กิมกิมปิดไอ้บอลก่อนกูโดนซ้ำกูจะโดนซ้ำแล้ว อ้าว
โอ้โห
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันเต้นอยู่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 ระวัง
อืม
ดูดูขอลั่นสองนะ เนี่ยข้างหน้า
จะมาเดี๋ยวเพื่อน
ข้างหน้ามีตัวมาโถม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 มีตัวเดียว โถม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  แต่สอง
เอ๊ะมันจะแตกแล้วมันโกงว่ะ
โอ้บอกแล้วเพื่อนให้มันรวม
จะแตกแล้วมันจะแตกแล้วเอาหัวสองเม็ด
ซ้ายซ้ายกิมซ้ายเออนั่นแหละ
สวย ตั้งรอก่อน
ออกดิ ออกดิ
<laughs> เยียดเยียดเยียด
ออกที่อะไร
เยียดเกิน ลั่นสองลั่นสองอะจัดไป เฮ้ยมันมันไม่ตั้งหัวว่ะ
มันอยู่ไหนวะมันอยู่มันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งเนี้ย
มันอยู่ฝั่งนี้ระวังระวังมันดักอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยล้าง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 
ไม่กิมเหรอ
อยู่หลังอยู่หลัง
กิมเสียงทางขวา
โอ้โหอย่างชอบ
เดี๋ยว
เยียด
มันช้าครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขียนได้
สามสามหกแล้ว
ผมแค่อยาก
ทำไงได้
สามสอง
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ผมก็อยากจะบอกคุณนะครับว่า คุณเกรียนผมมาก่อนนะ
เฮ้ยโอ้ยโมเลย
เกมเวลาเล่นเกมด้วย
มันยิงสอง
เฮ้ยไอโม
เอาเอาเอา
มันยิงมันยิงกูก่อนอ่ะ
ขวา
กูจำได้ แล้วกูก็จำได้ว่ากูยิงหัวมันไปแบบหลายรอบละมันก็ยังไม่
เออ
มันก็ยังหาเรื่อง <laughs> จนกูแบบ ต้องไปฝึกมาใหม่น้องๆออกขวาออกขวา ระวังระวังหลังมันจะมีตัวหลัง ระวังซ้ายนะระวังระวังซ้ายนะระวังหลังรถนะเพราะว่าขวามีตัวเดียว
โกงหัว เอามันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วจะแตกแล้วมันจะแตกนะ มันดัก มันอยู่ทางหลัง สวยสวย เอาไปเอาไป
มาดิ
ชิบหายชิบหายแล้วหัวร้อนแน่นอนหัวร้อนแน่นอน ถ้าอัดตัวมันก็ไม่ไหวหรอก
<laughs> บอกว่า ผมมันตี้อัดตัวครับผมมันตี้อัดตัว
ผมบอกแล้ว ผมอัดตัวมันก็ไม่ไหว
ผมมันตี้อัดตัวคุณอัดหัวผมคุณก็อย่างเงี้ย
ถ้ายิงครัวผมยองเลยผมไม่ถ้าครัวนะผมยองเลยอะ
ใช่ครับที่ยิงหัวต้องหนึ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่มาท้าสามสาม
แบบว่า
สามสามนี่ต้องอัดตัวนะครับ ดัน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  เอาบีบีเอไม่มา ดีมันมันเข้าแล้วนะ
ตรงหลังตรงหลังตรงหลัง ติดเอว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  ติดเอว ไอ้เหี้ยปวดใจคนนี้ด้วย เอ้ย ไอ้ตัวของตัวโอ้ยยับเลย
ดี ฮัลโหล
มันดัก
ฮัลโหลจีเจมารวมกับเพื่อนดิเออมันดักใช่มันอ้อมซ้ายอ้อมขวามามารวมกัน
ซ้ายปะ โอเค
มันอ้อมซ้ายอ้อมขวาก็ดูดิแบบมา มาแบบดวลกันอ่ะมันอ้อมทำไมวะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนว่ะ
งงนะ มันเกรียนใช่ก็ดูดิดูมันเล่นดิ มันพึ่งหน้ากับเราที่ไหนอ่ะกูเล่นกับมันทีไรเนี่ยสองหนึ่งสองสองอ้อมหลังตลอด ไม่เหี้ย อ้อมเพื่อ เดี๋ยว
ให้ให้เกียร์อีกนะปาระเบิด ให้เกียร์เลย
อ้าวแตกหนึ่ง ไหนอ่ะเดี๋ยวผม เก๊ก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 รอไง
ก็อย่า
ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ
ก็ไม่อยากโม้ครับน้องๆ
อื้อหือ ถ้าอ่านตัวบอกเลยครับโนหนึ่งนะครับ
อัดตัวโน้นหนึ่งครับใครอยากมาก็ใครอยากมาก็ก็เจอได้นะเม้นเลยมามีขาตั้งห้องกูพร้อมกูบอกเลย
อื้อหือ
หนึ่งสองหนึ่งกูอัดตัว
อืม หนึ่งเนี่ย
ใครอยากเจออัดตัวนะมาเลย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไม่จะพูด
ฮอตตี้ฮอตเต้ฮอตเต้
โทษทีนะโทษทีนะ
ไป นำเลยนำเลยนำ
โทษที โทษทีผมแบบไม่ได้อัดหัว ก็คอยดูเดี๋ยวมันมาตัวเดียวแล้วมันก็อ้อมหลัง
ใช่ใช่
ไม่ต้องดันเยอะไม่ต้องเยอะระวัง
อยู่ที่เอวตัวมันอยู่ไหน เฮียมันเล่นไงนี่วะ
เอ้ย อะไรครับเนี่ยเต้นเต้นด้วยเต้นด้วยไอ้ยาไอ้ยาก็มาดิครับ
ไปหมอก กา
ก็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 เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาว่าอัดตัวอัด
อืมกากอ่ะ
ตัวโอ้โห
กากจังเลยอะครับ
กะวันอัดตัวกันเนี่ย
โอ๊ย
มันกลัวจะตายหมอกอ่ะ มันกลัวจนตายหมอก
เออ ก็
เออตาสุดท้ายขอขอเด็กถ้าเรือสุดท้ายนะเอาเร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 ายิงสองตัวก่อนแล้วก็ ตาสุดท้ายเราเก็บไว้ก่อน
ตรง
เก็บไว้ทำไมอ่ะ
โอเคโอเค
เก็บไว้ยิงหัว
อ๋อเก็บไว้ยิงหัวไม่ต้องงั้นก็เก็บ
จะเก็บได้ป่ะ <laughs> มาเอาจริงแล้ววะ
กูไดยินเสียง กูไดยินเสียง ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังกิมนั่นแหละ
ข้างล่างข้างล่างใช่ใช่เต้นมาหน่อย
กิมบุกเลย อ้าวเนี่ยพี่มันอ้อมหลังนะผมผมก็เกรียนนะใช่ไหม ทำไมกูนึกว่าลงแรง เออผมก็ต้องเกรียนใช่ไหมล่ะ อืม ถูกแล้วเกรียนมาเกรียนกลับอ่ะโกงปะล่ะ
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายยิงหัวตัวสุดท้ายนี่ยิงหัวนะ ยิงหัวเอาหัวเอาหัวเอาหัว เอาหัวเพื่อนเอาฟืนเอาหัวเอาดิเซพอดิเซพอ สวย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 เพื่อนเอามาเอาเกินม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 า
เก๊กเก๊กเก๊ก เก๊กลงมาลงมา ลงมา
มันไม่เห็นอะมันไม่เห็น ไม่เห็นนะ
ใครอยู่นะทุกคน
ดูว่าเพื่อน
อ้าวก็มาดิครับน้องๆ <laughs> อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ
จบแล้วชีวิตเปลี่ยน
ตัวนี่ครับ จบแล้วครับชีวิตชีวิตน้องๆมันก็มีแค่นี้ครับ
อืมตายตัวเลยเพื่อน
อย่าอย่าให้พี่ อย่าให้พี่ต้องแบบ <laughs> ตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอยากให้ผมไปเกรียนใครอีกอัดตัวใครอีกบอกผมมาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้นะครับผมก็ไปแล้วค่ะ